สวัสดีครับกลับมาพบกับหมอยสปอยหนูเอ้ยหมูสปอยหนังนะครับและในคลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวหนังเรื่อง In Our Prime นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่รปภของเรานะครับเป็นด็อกเตอร์แล้วก็แอบมาทำงานเป็นรปภนะครับก็ต้องแอบบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะซึ้งนิดนึงนะครับก็ไม่รู้ว่าจะพากย์ยังไงให้มันดูเป็นนรกบ้างนะครับก่อนที่จะเริ่มนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเป็นกำลังใจใครไม่กดขอให้ขี้แตกไว้โดนแดกนะครับสาธุฉากเริ่มต้นนะก็เป็นโรงเรียนหนึ่งเรียนแม่งก็เลิกเรียนกันเรียบร้อยปุ๊บแม่งก็เดินออกมากันหมดอ่ะแล้วก็เป็นพระเอกของเรานะครับชื่อจีวูนะครับจีวูเนี่ยมันไม่ได้เก่งภาษาเลยแล้วก็ไม่ได้เก่งเรียนอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ดันมาเรียนอยู่ในโรงเรียนที่แม่งโคตรจะเทพกันหมดครูสอนคณิตศาสตร์ยังพูดเลยโอ้โหพวกมึงม สี่นี่มึงทำโจทย์ข้อสอบม หกผ่านเรียบร้อยละมึงไปมหาลัยเลยดีกว่าไหมไอ้เจ้าจีวูเนี่ยขนาดโจทย์ง่ายๆมันยังทำไม่ได้เลยครูสอนเลขครับยังบอกว่าเฮ้ยมึงไปทำการบ้านหน่อยไป ก่อนกลางคืนนะครับมันก็นั่งทำการบ้านส่วนเพื่อนๆแม่งก็นั่งเล่นกันอย่างเดียวเลยเล่นไม่พอแม่งนั่งกินเหล้ากันด้วยทีนี้เรื่องก็เกิดขึ้นแม่งไปกินข้างนอกแล้วก็ขึ้นไปปุ๊บรปภแม่งก็เห็นปุ๊บแม่งก็จับได้ทันทีปุ๊บเช้ามาครูคณิตศาสตร์แม่งก็เอามาโชว์ปุ๊บอ้าวจีซูมึงแดกเหล้าใช่ไหมเนี่ยเล่นทีทั้งสี่กลมเลยเหรอซูมันปฏิเสธยังไงครูแม่งก็ไม่เชื่อเพราะว่าครูแม่งบอกว่าเพื่อนมึงทุกคนนะแม่งฉลาดกันหมดไม่มีทางแดกเหล้ากันหรอกไอ้จีซูมันก็รับผิดเพื่อนแม่งก็เลยเอาเงินมาให้แล้วบอกว่าดีมากที่มึงรับผิดแทนพวกกูก็มองลงไปที่ยามรปภแล้วก็บอกด้วยว่าแม่งนิสัยไม่ดีแม่งเอาความลับของพวกเราไปบอกอาจารย์ในตอนนั้นนะครับรปภแม่งก็เดินออกไปข้างนอกนะเพราะแม่งเป็นช่วงเวลาเลิกงานนะครับซูแม่งก็ได้แต่คิดว่าชีวิตกูแม่งทำไมบัดซบอย่างนี้ระหว่างเดินกลับบ้านนะครับก็เจอเพื่อนสาวคนหนึ่งนะครับจีซูมันก็มีเรื่องให้เครียดเยอะๆแม่งก็เลยออกไปไม่ได้คุยกับเพื่อนสาวเลยนะเพื่อนสาวแม่งก็บอกเฮ้ยนี่ปรากฏว่าจีซูมันกลับมาที่บ้านนะครับมาช่วยแม่มันทำงานบ้านนะครับเห็นปุ๊บก็ยิ้มใหญ่เลยโอ้โหลูกแม่งขยันจริงๆเลยมาอ่านหนังสือแล้วกลับมานอนที่บ้านเลยโอ้โหยังมาช่วยงานที่บ้านอีกเรื่องเรียนเป็นไงบ้างลูกซูมันได้ยินปุ๊บกูไปดีกว่ากูไม่อยากจะตอบแม่กูเลยผมก็เชื่อว่าคนฟังหลายคนแม่งก็เป็นแบบนี้ใครเป็นแม่งสารภาพมาเดี๋ยวนี้ตกดึกนะครับจีซูแม่งก็ต้องกลับเข้าหอนะครับลุงรปภเห็นว่าเฮ้ยแม่งเลยเวลาละกูล็อกประตูแม่งซะเลยอ่ะไม่มีใครเข้ามาละ หลังจากนั้นอยู่ๆอ้าวเฮ้ยแม่งมีเด็กคนหนึ่งพยายามจะเข้าเว้ยใครว่าแม่งเอาของมากองไว้ตรงนี้เฮ้ยมึงออกมาเดี๋ยวนี้นะมึงออกมาเลย ออกมา อ่ะสุดท้ายก็เป็นไอจีซูนั่นเองแม่งเข้ามาไม่ทันลุงรปภก็เลยต้องรับผิดชอบว่าทำตามกฎละจีซูมึงเข้ามาอยู่ในห้องนี้เลยแล้วมึงก็ห้ามป้วนเปี้ยนหรือไปก่อเรื่องอะไรที่อื่นละอ่ะมึงนั่งเฉยๆฝั่งนั้นจีซูมันก็มานั่งทำงานนะครับนั่งทำการบ้านอยู่แล้วอยู่ๆก็หลับไปนะครับเป้มก็หล่นลงไปปุ๊บปรากฏว่าเป็นโจทย์คณิตศาสตร์นะครับลุงรปภคนนี้แม่งเห็นโจทย์คณิตศาสตร์โอ้โหแม่งโคตรกระจอกเลยกูทำให้เองเลยมะอ่ะแม่งดูโจทย์ปุ๊บแม่งก็ตอบทันทีเช้ามารุ่งขึ้นซูแม่งก็นึกในใจการบ้านกูยังไม่ทำเลยซวยแล้วกูกูต้องไปเข้าโรงเรียนอีกปรากฏว่าเข้าไปในห้องเรียนปุ๊บอาจารย์ถามมันพอดีมันเปิดไปดูโจทย์คำตอบของมันมีคำตอบจริงๆเสียด้วยมันก็เลยรีบตอบไปปุ๊บอาจารย์บอกว่าโอ้โหมึงนี่เก่งจริงๆเลยสมแล้วที่กูสอนมึงจากนั้นอาจารย์มันก็ทบทวนว่าอ้าวเฮ้ยมีใครถูกทุกข้อบ้างปรากฏว่าไอจีซูแม่งถูกทุกข้ออยู่คนเดียวเลยรปภแม่งก็ยังไม่รู้ว่าเคราะห์ร้ายจะมาแล้วเพราะไอจีซูแม่งจะมาหาอีกนั่นไงแม่งมาทันทีเลยลุงรปภก็รีบไล่จีซูออกไปนะฝั่งนั้นอาจารย์แม่งก็ให้โจทย์ยากขึ้นกว่าเดิมเพื่อนแม่งก็บ่นว่าโอ้โหขนาดกูเทพนะกูยังทำไม่ได้เลยจีซูนี่ไม่ต้องหวังเลยจีซูมันก็ไม่ลดละครับรีบหา ลุงรปภเลยบอกว่าโจทย์ข้อนี้แม่งยากเลยช่วยผมหน่อยเถอะตกกลางคืนจีซูแม่งก็มาช่วยกวาดถนนเลยทีนี้ลุงรปภบอกมึงมาแย่งงานกูแต่กูฟาดแม่งเลยจีซูก็ยังไม่ลดละเช้ามาปุ๊บจีซูแม่งเอาโจทย์มาให้ลุงรปภทำต่อลุงรปภแม่งเป็ดหนีระหว่างที่ลุงรปภกำลังทำงานอยู่แม่งก็นินทาจีซูกันบอกว่าพ่อแม่แม่งไม่สั่งสอนไม่สอนเลยแน่แม่งได้เรียนยังโง่ขนาดนี้ด้วยความที่รปภแม่งได้ยินปุ๊บรปภแม่งก็เริ่มคิดหนักละทีนี้ไอ้ครูเลขแม่งก็บอกว่าเฮ้ยแต่หลังๆแม่งก็เริ่มดีขึ้นพอตกดึกระหว่างไอ้จีซูกำลังซ้อมพูดกับลุงรปภอยู่ลุงรปภก็เดินมาที่หลังพอดีมันก็เลยบอกอ้าวลุงรปภผมขอให้ช่วยสอนเลขผมหน่อยเถอะครับลุงรปภก็ให้มันเข้ามาที่ห้องแล้วก็จากนั้นก็บอกว่ามึงมีเป้าหมายอะไรในชีวิตบ้างยังคิดไม่ได้มันก็ย้ายโรงเรียนไปเถอะจีซูแม่งก็อ้อนบอกว่าทำให้ผิดหวังไม่ได้ครับลุงรปภก็ถามว่าแล้วพ่อแม่มึงไม่อยู่ไงมันก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วที่ผมเคยบอกกันนะนี่ว่าไปเที่ยวจริงๆแล้วก็ไปขึ้นสวรรค์นั่นแหละครับลุงรปภก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยกูเห็นใจมึงว่ะเพราะกูก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งผมลืมบอกไปนะครับว่าลุงรปภคนนี้นะครับเป็นชาวเกาหลีเหนือที่อพยพหนีภัยมาอยู่ที่เกาหลีใต้นะครับคุยกันไม่ได้สักพักหนึ่งจีซูแม่งก็เริ่มจะประชดตัวเองแล้วว่ากูแม่งไม่ดีช่างเถอะอย่าอยากมาสอนคนอย่างผมเนี่ยเข้ามาลุงรปภนะก็รับแขกคนหนึ่งซึ่งก็เป็นเกาหลีเหนืออพยพมาเหมือนกันมาหาลุงเพื่อที่จะบอกว่าให้ลุงนั้นกลับไปที่เกาหลีเหนือแล้วก็ไปทำงานเป็นด็อกเตอร์อะไรต่างๆโหเขาจะดูแลพี่เป็นอย่างดีเลยนะครับมันก็ตอบสั้นๆว่ากูไม่ทำหลังจากนั้นก็เอาของประดิษฐ์อะไรก็ไม่รู้แม่งเอาไปให้เพื่อนคนนี้บอกว่าเวลาว่างกูซ่อมจนแม่งใช้ได้หมดละมึงเอาไปใช้เลยและสุดท้ายนะครับลุงก็รับไอจีซูนะครับเข้ามาเป็นลูกศิษย์นะครับเพื่อที่จะสอนเลขนะครับโดยมีกฎแม่งกฎต่างๆนานาเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ข้อแรกเลยก็คือห้ามไปบอกคนอื่นนะว่ากูสอนมึงนะก็มีกฎต่างๆนานาซึ่งก็บอกว่ากูสอนแค่เลขนะกูไม่ได้สอนให้มึงสอบผ่านเพราะฉะนั้นมึงต้องไปทำตัวของมึงเองไอจีซูมันก็ยินดีสิครับแหมแม่งอยู่ๆกูจะได้คนสอนเลขละแต่สิ่งที่ต้องน่าแปลกใจเลยก็คือรปภแม่งเอาโจทย์ระดับประถมมาให้จีซูทำจีซูมาบอกเฮ้ยเนี่ยมันโจทย์ระดับประถมเนี่ยโหลุงดูถูกผมเกินไปละปรากฏว่าลุงรปภให้มันทำมันทำไม่ได้ครับผมก็เลยต้องมาอธิบายว่าอ่ามันต้องทำยังไงซึ่งก็ต้องบอกว่าแอดมินก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับฮ่าฮ่าฮ่าโจทย์ข้อนี้จริงๆแล้วไม่มีคำตอบที่ถูกนะครับลุงรปภต้องการจะสื่อว่าสักแต่ว่าทำข้อสอบถ้าเกิดว่าคำตอบนั้นมันไม่มีมึงก็ต้องตอบว่ามันไม่มีก็ลุงก็บอกว่าพอแค่นี้สำหรับวันนี้กูจะกินนมแล้วเข้านอนละไอจีซูมันก็ตามมาง้ออีกลุงก็บอกมึงหลบไปเลยกูจะนอนละหลังจากนั้นจีซูก็เลยบอกอ่ะกูก็ขึ้นหอไม่ได้อยู่ดีงั้นกูก็นอนข้างๆมึงเลยละกันในเช้าวันถัดมานะครับไอ้ครูสอนเลขมันก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีการประกวดนะครับซึ่งถ้าเกิดมึงสอบผ่านเนี่ยแม่งจะติดในประวัติของมึงเลยนะมึงได้เหรียญทองมึงได้รางวัลแล้วมึงจะเรียนต่อได้อย่างฟรีเลยไอ้จีซูแม่งก็หวังแล้วแม่งก็รีบมาให้ลุงสอนทีลุงแม่งก็สอนเลขแล้วก็บอกให้ทำโจทย์ไปทำโจทย์ไปจนมันเผลอหลุดปากมาว่ามันอยากจะได้คะแนนเยอะๆซึ่งลุงก็บอกว่ามึงจำบทข้อที่สามได้ไหมก็คือห้ามหวังผลกับคะแนนกูสอนเลขกูไม่ได้สอนมึงสอบถ้ามึงเข้าใจมึงก็สามารถทำได้เองมึงก็จะทำได้คะแนนสูงๆเข้าใจไหมได้ยินเข้าแอดแม่งก็นึกถึงตอนที่แอดไปเอ็นทาร์เลยทีเดียวจากนั้นเวลาผ่านไปหลายวันนะครับไอจีซูแม่งก็มาเรียนกับลุงรปภทุกคืนทุกคืนแม่งก็นั่งทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยจนหลับเลยทีเดียวผู้หญิงคนนี้แหมเหมือนจะรักจีซู ก็มาทันทีเลยก็มาปลุกจีซูอยู่ตลอดเลยเพราะรูปหล่อตื่นสักทีเถอะระหว่างเดินทางไปเรียนนะครับไอจีซูก็ได้คุยกับเพื่อนอีกคนนึงซึ่งก็มีฐานะยากจนเหมือนกันและไอ้นี่ก็เรียนไม่ได้เก่งด้วยเพื่อนนี่บอกว่าเดี๋ยวกูจะต้องออกไปแล้วเพราะกูเรียนไม่ไหวจริงๆจีซูก็เริ่มคิดหนักมากขึ้นว่าเฮ้ยกูจะทำยังไงดีเนี่ยส่วนเพื่อนสาวคนนี้ก็ยังมาคอยให้กำลังใจอยู่เรื่อยๆนะครับอืมจีซูมึงนี่เก่งจริงๆแต่เพื่อนสาวมันก็ใช่ว่าจะรอดนะครับพ่อแม่รวยแต่แม่งก็เรียนไม่เก่งเหมือนกันแม่มันก็เลยบอกว่ามึงจะต้องไปเรียนเข้มไม่ขึ้นงั้นกูจะเล่นมึงแน่ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าคลาสที่แม่มันส่งไปเรียนเนี่ยแม่งของครูคณิตศาสตร์ที่มันเรียนทุกวันเนี่ยแหละแม่มันยังย้ำอีกว่าเนี่ยไฮโซลูกแม่งมองแม่มันทันทีเลยโอ้โหกูก็เรียนอยู่ทุกวันภาพก็ตัดมาที่ลุงแล้วก็จีซูนะลุงก็บอกให้จีซูมึงไปดินสอมาเลยแต่ห้ามใช้กบนะมึงใช้คัตเตอร์ไปเรื่อยๆนะซึ่งไอจีซูก็เรียนรู้ว่าอ๋อการทำแบบนี้ทำให้จิตใจมันสงบขึ้นแล้วก็ทำงานอะไรดีขึ้นดังนั้นลุงก็ได้คุยกับไอจีซูนะครับเกี่ยวกับเรื่องเอาชนะโจทย์ต่างๆนะครับลุงก็ถามว่าใครจะแพ้เป็นคนแรกลุงก็เฉลยว่าคนที่ฉลาดจะยอมแพ้เป็นคนแรกส่วนมานั่นก็คือไอ้คนที่พวกพยายามนั่นแหละคนที่จะเอาชนะได้นั่นก็คือคนที่เข้าไม่ยอมแพ้ถึงจะเอาชนะได้ตรงนี้แอดก็บอกว่าแม่งก็เป็นเรื่องจริงนั่นแหละเพราะคนฉลาดนั้นแม่งก็คิดว่าแม่งฉลาดแต่ว่าถ้าเจอโจทย์ที่ยากๆปุ๊บแล้วแม่งทำไม่ได้ปุ๊บแม่งทิ้งทันทีเลยครับในกลุ่มที่สองนะแม่งพยายามนะแม่งพยายามไม่ได้สักพักหนึ่งแม่งก็เริ่มถามตัวเองละกูพยายามไปเพื่ออะไรงั้นกูปล่อยดีกว่าสุดท้ายแม่งก็ยอมแพ้เหมือนกันนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับจีซูแม่งก็เริ่มเข้าใจเจตนารมณ์ของลุงแล้วแม่งก็เริ่มรู้สึกว่าโหเลขนี่แม่งไม่ยากเลยแม่งก็สามารถทำได้เอาชนะได้ในคืนนั้นระหว่างที่มันทำโจทย์รีมันกับลุงอยู่ๆก็มีไอ้ผู้เป็นผู้หญิงนี้แม่งวิ่งเข้ามาทันทีเลยลุงแม่งตกใจช็อกแทบหมดสติทันทีบอกว่าไหนมึงรับปากกูแล้วไงว่าจะไม่บอกใครเพื่อนสาวแม่งก็แนะนำตัวทันทีเลยว่าสวัสดีค่ะลุงคือคนที่สอนจีซูใช่ไหมคะโอ้โหลุงนี่แม่งโคตรเทพเลยจีซูแม่งก็รีบดึงผู้หญิงออกไปทันทีแต่ผู้หญิงก็ไม่ยอมออกพร้อมกับดูโจทย์แล้วบอกโอ้โหโจทย์นี่แม่งยากจริงๆนะลุงทำได้ด้วยเหรอเนี่ยหลังจากที่ทั้งสามคนออกมาจีซูแม่งก็ต้องประหลาดใจนะครับว่าลุงแม่งมาจากเกาหลีเนี่ยเพราะแม่งก็ไม่รู้เลยมาก่อนแอดก็เพิ่งรู้ว่าแม่งชื่อจีอูไม่ใช่จีซูกูจีซูมาทั้งเรื่องแล้วระหว่างที่ทั้งสามคนกำลังเดินอยู่ไอ้เพื่อนมันที่กินเหล้าแม่งก็แอบกระโดดออกมาอีกรอบหนึ่งละลุงรปภก็ขี้เกียจไปแจ้งแล้วก็เดินเดินกลับทันทีในวันถัดมาระหว่างที่จีซูกำลังพยายามทำการบ้านอยู่ลุงมันก็ได้บ่นออกมาว่าแม่งทำไมยากจริงๆเลยยากกว่าชีวิตกูอีกลุงมันก็เลยบอกว่าถ้าเกิดมึงเข้าใจว่าชีวิตคนแม่งซับซ้อนจริงๆนะมึงจะรู้ว่าคณิตศาสตร์อยู่รอบตัวของชีวิตมึงเลยจริงๆแล้วลุงแม่งก็เขียนสูตรอะไรก็ไม่รู้ซึ่งแอดก็ไม่รู้เหมือนกันหลังจากนั้นแม่งก็มโนไปต่างๆนานาโอ้โหชีวิตประจำวันแม่งมีเป็นหลักการคณิตศาสตร์ทุกอย่างเลยโอ้โหมีลงมีล้อสกูตตรงสกูตเตอร์ด้วยทั้งผลมงผลไม้แม่งก็เอามาเป็นโจทย์คณิตศาสตร์ได้นั้นลุงแม่งก็บอกว่าอ่ะถ้างั้นกูถอดเสื้อแป๊บหนึ่งแล้วมาเล่นโน้ตเพลงนี้กันซึ่งโน้ตตัวนี้นะก็เป็นรหัสทศนิยมเลขพายนะครับก็ ยี่สิบสองหารเจ็ดนั่นแหละแต่ลุงพี่ท่านเขาเอามาทำเป็นตัวโน้ตแล้วให้เด็กผู้หญิงนี่แม่งเล่นเลยโหเล่นมาปุ๊บปรากฏว่าแม่งเพราะจริงๆเล่นเอาซะทุกคนแม่งอึ้งไปเลยว่าโหขนาดเลขพายนั่นเนี่ยยังเล่นเป็นเพลงออกมาเพราะอย่างนี้เช้าวันถัดมาไอจีซูก็นั่งทำการบ้านแล้วมันก็ยกมือตอบคำถามเลยแล้วก็บอกว่าข้อนี้น่าจะไม่ถูกต้องนะครับอาจารย์อาจารย์ติวผิดแล้วโหเลยมันก็เลยบอกว่างั้นมึงออกมาพิสูจน์ให้กูหน่อยได้ว่ามันผิดจริงๆไอจีซูไม่รอช้ารีบมาทดสอบให้ดูเลยซึ่งแม่งก็ไม่ถูกจริงๆนั่นแหละอาจารย์แม่งรีบเปลี่ยนเรื่องเลยบอกว่าตามกฎธรรมชาติแล้วข้อนี้ตั้งใจจะให้ออกสอบเป็นข้อนี้เพราะฉะนั้นการที่มึงตอบแบบนี้แม่งผิด จีซูมันก็รีบใช้คำที่ลุงเคยพูดเลยบอกว่าถ้าโจทย์มันผิดคำตอบมันก็ต้องผิดสิวะแถมยังบอกอีกด้วยว่าให้หาเจตนาของผู้ออกข้อสอบให้ได้ไม่งั้นมึงก็สอบไม่ผ่านเล่นเอาซะแอดงงเลยแม่งมีแบบนี้ด้วยอ๋อจะเป็นในข้อสอบโอเน็ตที่ทุกคนตอนนี้แม่งกำลังโดนกันอยู่นะแล้ววันถัดมาไอจีซูและเพื่อนสาวก็มารอลุงอยู่แล้วก็จะเอาข้อสอบบางอย่างมาให้ลุงก็เป็นข้อสอบที่ไม่มีใครในโลกนี้ก็หาคำตอบได้มีลุงคนเดียวเท่านั้นลุงก็หยิบมาดูโอ้ใช่ด้วยจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่กูกำลังทำนั่นเองลุงได้ปุ๊บก็พร้อมที่จะเดินไปทันทีเลยเพื่อนสาวก็บอกไม่ขอบคุณสหายหน่อยเหรอจีอูอะไรเงี้ยก็มาถึงวันที่เป็นการสอบนั่นเองนะครับก็ทุกคนนั่งทำข้อสอบนะครับดูเหมือนจะว่าโอ้โหแม่งโคตรง่ายถึงคำไอ้ที่ครูแม่งบอกเลยโหมึงอยู่ม สี่มึงทำข้อสอบม หกปรากฏว่าผลการสอบนะครับจีซูแม่งได้เต็มนะครับแล้วก็มีการคุยกันว่าข้อสอบแม่งรั่วปุ๊บทำให้คนโรงเรียนอื่นแม่งสอบชนะกันหมดเลยระหว่างที่จีซูมันไปเดินเล่นกับรปภนะก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งนะครับก็มาทักทันทีเลยบอกให้รุ่นพี่ลีฮักหรือเปล่าเนี่ยผมไงที่เป็นคนเกาหลีเหนือเหมือนกันโอ้โหผมไม่ได้เจอพี่ตั้งนานคิดถึงพี่ใจจะแย่อยู่แล้วนี่ลูกพี่แล้วเนี่ยโอ้โหลูกพี่โตเร็วจริงๆเลยนะครับเนี่ยเราอยากจะให้พี่กลับไปทำงานเป็นด็อกเตอร์เหมือนเดิมจริงๆเลยจากนั้นก็ยื่นนามบัตรให้ปุ๊บลุงแม่งก็บอกว่าอ่าโอเคกูรับไว้แล้วกูไปละจีซูแม่งก็งงๆอะไรวะเนี่ยกูเป็นลูกมันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยแล้วก็ไปเลยทำให้ลุงนั้นนึกถึงอดีตสมัยตอนที่ลุงนั้นมีลูกนะครับลูกของแกก็เป็นเกาหลีเหนือแล้วก็เป็นชาตินิยมเกาหลีเหนือสุดๆเหมือนกันก็มีการออกข่าวนะครับว่าเป็นชาวเกาหลีเหนือคนหนึ่งสามารถแก้สูตรสมการที่ไม่มีใครในโลกนี้สามารถแก้ได้เลยโอ้โหแม่งโคตรเก่งจริงๆเลยขณะที่กำลังจะสัมภาษณ์เขาก็ไม่ยอมรับสายนะครับคือก็เป็นลุงรปภของเรานั่นเองนะครับตอนนั้นพี่ก็ได้เปิดในห้องอาหารด้วยซึ่งไอจีซูก็ได้ยินปุ๊บจีซูแม่งก็เฮ้ย แม่งคุ้นๆว่ะเฮ้ยโจทย์ที่กูให้พี่ลุงรปภไปนี่ว่าหันไปดูปุ๊บโอ้โหลุงรปภทำสำเร็จแล้วเว้ยขณะที่ลุงรปภแม่งก็ยังเก็บขยะแยกขยะอยู่ปุ๊บซูแม่งก็เลยมาบอกทันทีเลยว่าโอ้โหลุงลุงแก้สมการรีมันสำเร็จแล้วใช่ไหมครับลุงแม่งก็มองหน้าแล้วก็จุจุเอาไว้ภาพก็ตัดมาไอ้ที่ห้องปฏิบัติการออยเลอร์อะไรเนี่ยแหละที่ครูคณิตศาสตร์แม่งทำนั่นแหละแม่งเก็บเรียบร้อยปุ๊บแม่งกะจะหนีละแม่งข้อสอบเป็นคนรั่วไหลจากมันเองเนี่ยแหละหลังจากนั้นมันก็ไปดูกล้องวงจรปิดว่าเฮ้ยข้อสอบรั่วไหลได้ไงซึ่งก็พบว่าจีซูนั้นมีสารบางอย่างออกมาดังนั้นแม่งก็นึกใจได้ทีละกูยัดเยียดความผิดให้มึงเลยดีกว่าอะไรงั้นก็บอกว่ามึงอะปกติทำได้สี่สิบรอบนี้มึงทำได้เต็มเจ็ดสิบเนี่ยมึงแปลกๆแล้วแสดงว่ามึงต้องมาเอาโจทย์มาแน่ๆเลยมึงขโมยโจทย์ชัวร์ก็ขู่ว่ามึงต้องลาออกเดี๋ยวนี้ถ้ามึงไม่ลาออกเดี๋ยวกูก็จะส่งเรื่องสุดท้ายมึงก็จะโดนไล่ออกแล้วมึงก็จะไปเรียนต่อที่อื่นไม่ได้เลยสาวได้รู้เข้าก็รีบงานเข้าแล้วทีนี้ตอนนี้ก็มีข่าวกับการแก้สูตรสมการนะครับของรีมันนะครับซึ่งก็เป็นของลุงนั่นเองทุกคนบอกว่าอยากให้ลุงออกมานำเสนอตัวซึ่งลุงก็บอกว่าลุงยังไงก็ไม่อยากเสนอตัวลึกๆจริงๆแล้วลุงมีเหตุผลอยู่ในตัวนะครับแกเคยแก้สมการนี้นะครับเพื่อที่จะได้รางวัลนะครับแล้วก็เอาเงินนี้มาช่วยเลี้ยงลูกนะครับซึ่งลูกในตอนนั้นก็ได้ประสบปัญหาเพราะว่าพ่อนั้นมัวแต่แก้สมการนี้นะครับโดนเหยียดเชื้อชาติจากที่โรงเรียนมาตลอดจนลูกชายนั้นทนไม่ไหวนะครับสุดท้ายลูกชายนั้นว่ายน้ำกลับไปที่เกาหลีเหนือแล้วก็โดนยิงตายนะครับเลยทำให้ลุงนั้นเสียใจอย่างมากลุงเลยตั้งปณิธานว่าลุงจะไม่ออกทีวีและจะไม่เอาโจทย์สมการนี้มาหากินอีกต่อไปตอนแรกที่จีซูจะมาขอให้ลุงเปิดตัวนะครับจริงแล้วจีซูเข้าห้องไปนั้นไม่ได้ไปหยิบอะไรเลยหยิบแค่โจทย์รีมันเท่านั้นมันก็ต้องปิดเรื่องแล้วเพราะลุงจริงๆไม่อยากจะเปิดตัวมันก็เลยทำใจว่าอ่ะมันจะออกละมันทำตามอาจารย์ละ ปรากฏว่าเพื่อนหญิงนั้นบอกบอกว่าให้มันกลับเข้ามาที่ห้องแล้วก็มานั่งฟังก่อนภายในห้องได้มีการเชิญด็อกเตอร์ที่ชนะรางวัลรีมันนะครับปรากฏว่าลุงรปภของเราก็เดินออกมานะครับพร้อมกับชูสัญลักษณ์ว่ากูนี่แหละด็อกเตอร์คนนั้นทุกคนตกใจอย่างมากรวมถึงอาจารย์ต่างๆนะครับโดยที่ประธานก็ได้บอกว่าคนนี้นี่แหละคือด็อกเตอร์ลีฮักซองผู้ยิ่งใหญ่ของเราเลขตอนแรกที่กะจะมาแขวะจะมาขิงนะครับก็หน้าหงอยไปเลยทีเดียวตอนนี้ด็อกเตอร์ขึ้นมาพูดว่าผมมาที่นี่ผมไม่ได้พูดเรื่องอะไรหรอกผมอยากจะมาช่วยจีซูจริงๆแล้วหลายเดือนที่ผ่านมาผมสอนไอจีซูนี่แหละกูเลขแม่งก็งงอ้าวเฮียที่แม่งเก่งมันไม่ได้กูนี่หว่าอาจารย์ทุกคนก็ถึงกับงงว่าอ้าวเฮ้ยรปภแม่งมาสอนวิชาการด้วยเว้ยในตอนนั้นลุงแม่งก็อธิบายหมดเลยบอกว่าจริงๆแล้ววันนี้ที่ผมมาเพราะจีซูจีซูกำลังจะโดนไล่ออกด้วยความที่ไม่เป็นธรรมเพราะว่ากล่าวหาว่าจดข้อสอบรั่วไหลจริงๆแล้วเขาไม่ได้ออกไปฝีมือของสถาบันออยเลอร์ซึ่งก็เป็นของครูสักคนหนึ่งการที่ครูใส่ร้ายแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีจริงๆเลยสำหรับเด็กนักเรียนจีซูแม่งก็ได้นั่งฟังหน้ายิ้มเลยมันก็แก้เขินทันทีเลยมึงพูดบ้าบออะไรกูออกไปดีกว่ากูไม่คุยกับพวกมึงแล้วมึงพวกมึงบ้าบ้าซึ่งทุกคนก็รู้อยู่ดีเพราะว่าเพื่อนผู้หญิงคนนี้ก็ไปเรียนอยู่กับไอ้ครูออยเลอร์นี่เหมือนกันหลังจากนั้นลุงก็เริ่มพามเลยทันทีบอกว่ามันน่าสมเพชจริงๆเลยที่ชายคนนี้ไม่สามารถรักษาลูกตัวเองเอาไว้ได้แต่ก็อยากจะให้นักเรียนทุกคนรักษาความเป็นตัวของตัวเองเอาไว้แล้วก็ อย่าทำข้อสอบเพียงเพื่อที่อยากจะผ่านเท่านั้นแต่จงทำด้วยความเข้าใจหลังจากนั้นลุงด็อกเตอร์ก็เดินออกมานะครับพร้อมกับรับพาสปอร์ตเพื่อที่จะไปประเทศหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเป็นด็อกเตอร์คอยทำวิจัยนะครับ และหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาอีกสามปีต่อมานะครับไอจีซูแม่งก็มาหาด็อกเตอร์นะครับแล้วก็มารักกันอีกครั้งหนึ่งโดยการเอานมโยเกิร์ตมาให้กินแล้วก็มานั่งทำโจทย์ข้อสอบเหมือนกันจบเป้ง